ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับ ตื่นเต้นสุดๆกันอีกแล้ว มาตื่นเต้นสุดๆกันอีกแล้วอาบ้ามีได้ยัง อุปกรณ์มีเสียก เอฟ ซี จากเมืองเหนือที่อ่า ผู้ลำเนาเพิ่นอยู่ภาคเหนือเลยอ่ะอยู่ภูเขา เพิ่นบอกว่าสิดักหมูป่าไอ้บ่แม่นดักเด้อครับเด้ออย่าเข้าใจผิดมาให้อาหารหมูป่าคันอยากเห็นตัวมาให้อาหารหมูป่าขอย้ำครับบ่ได้มาดักบ่ได้มาหยังเนาะครับเนาะ เอาข้าวโพดได้ผลล้านเปอร์เซ็นต์ว่าซั่น เดี๋ยวบ้ามีจัดให้ บ้ามีบอกอยู่ว่า ช่องทางธรรมชาติของมันน่ะมันน่าจะไปจังสี่ว่ะ บ้ามีมาเบิ่งสองมือแล้วพูดมองลงไปทางน้ำนี่เห็นบ่เห็น เห็นช่องทางธรรมชาติบ่พี่น้อง เห็นช่องทางธรรมชาติบ่ นี่ มันสิไปจังสี่ บ้ามีกับบ่แน่ใจดอกแมนบ่แมนอาจสิเป็นหมองสุนัขไปเอ่อตัวเงินตัวทองไป อ่าเป็นบักขนแดงไป หรือเป็นอีหยังที่เขาบ่หูก็ได้แต่ว่าบ้ามีสงสัยอ่ะเบิ่ง นี่มันเป็นทางเที่ยว ก็ต้องลองครับเดี๋ยวบ้ามีสีหอยไว้บริเวณนี้ จักอ่าสามจุดมีกับโพสามอันกับสามจุดนี่ บริเวณนี้บ้ามีสีหอยไว้บริเวณนี้เลยครับเด้อมองที่มันหกแล้วก็หลับตาที่สุดจริงๆมันหลับตามองนี่ เออมันหลับตามากๆมองนี่ บ้ามีมาคนพยายามหานะมาซ่อมมาได้ นั่นอ่า เชี่ยใหม่ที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 ่มันเที่ยวแล้วมันขูดเห็นว่าเป็นห้อยนะนั่น เป็นห้อยเกินว่าเลื่อนเกินว่าชำรุดเบิดเนาะครับเนาะเอ้ามาบ่เบาหลายใหญ่ฮะ มาจัดเลย หนึ่ง สองสาม จัดไปห้อยเป็นจุดเป็นจุดแน่ๆเลยห้อยมองนี้เป็นหยัง บ่ามีบ่มีเบ็ดบ่มีหยังก็คือว่าให้อาหารหมูป่าเลยครับเด้อเบิ่งตัวแม่มันสิมากินบ่มากินอันนี้บ่ามีบ่สามารถสิบอกได้แต่ที่แน่ๆนั่นคือทางเที่ยวแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์สิส่วนอีหยังสิเที่ยวนี่บ่าวมีบ่หูเนาะครับเนาะเอาจัดไปพี่น้องผม น่าจะแน่นหนาเพียงพอเนาะพี่น้องเนาะให้มันได้กินคันมันไม่กินมันก็ต้องมีร่องรอยล่ะพี่น้องเอาจัดไปหอยอ้วนตวนบ่มีหลุดเด้อครับเด้ออืม น่าจะเป็นหนีมองหนึ่งพี่น้อง น่าจะเป็นหนีมองหนึ่งมีเชี่ยไม้ มีปลายไม้ มันต้องมีแนวมากินแต่ย่านแห้ง เออจัดไป ข้าวโพดงามๆเอาไปต้มมึงเด้เนาะคือสีหวานดี ไปต่อพี่น้องผม ไป นี่เข้าไปจังสิ ไปจังสิ แล้วก็จุดสุดท้ายที่เฮาสิไปก็คือพุ่นละหิมน้ำเอ่อมองที่เฮาพอโต แม่มันเนาะครับเนาะ เดี๋ยวจัดนี่เลยพี่น้อง นั่นน้ำ นั่นน้ำ อืม จัดปองนี่แหละ ง่ายๆเหมือนเดิมคือเก่านี่ จัดไป อ่ะจัดไปพี่น้องผม โอนต้นไว้จังซี่ละตัวอีหยังมากินกระซ้างครับขันแม่นสัตว์ป่าอย่างอื่นก็ถือว่า เฮาให้อาหารมันเลยครับเด้อเพราะว่าตะกะตั้งซ้ำตั้งใจมาให้อาหารนั่นแหละพี่น้อง อ่ะขอบคุณครับสวัสดีครับ ลองรอยอย่างยังบ่วะเดี๋ยวพาเบิ่ง ลองรอยอย่างยังบ่เดี๋ยวพาเบิ่ง อย่างยังอยู่เด้อครับเด้อ แม่นห้อยมันบ่สันพี่น้องว่านี่ แม่นห้อยมันบ่สันเอาเบิ่งเอานี่ให้เบิ่งชัดๆเลยห้อยนี่อืมหมู่นี่พี่น้องผมเบิ่งเอา เนี่ยยำมุนเบิดยำยำอีกเลยเด้นี่นี่ ยำมุนเบิดเลย ยำมุนเบิดเลยหมู่นี่ นี่ อืม นี่ เบิ่งเอานี่อันนี้แห้งชัดเจนนี่ยำเราลุยลงเอ่อ รอยเท้าย่ำแล้วเอ่อมันเลิกลงไปอ่ะเห็นบ่พี่น้อง เลิกลงไปเลยนี่เป็นกีบเป็นกีบอยู่นี่พี่น้อง อืม นี่อีก อืม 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 อืมนี่พี่น้องผม เอาจัดไปจวดพี่น้องผม ขันสงสัยน้ำกันกะจอบเบิ้งน้ำกันพี่น้อง มองนี่ต้องตามต่อช่องนี่ช่องทางธรรมชาติ มันต้องมีตัวหยังเที่ยวต้องตามต่อพี่น้องผม ขอบคุณครับสวัสดีครับเจอกันแน่นอนพี่น้องขันบ่ ขันบ่พอบักดำคึกมึกอยู่นี่บ่แม่นแน่นอนเพราะว่าเห็นกับตาละกะต้องเอาให้ได้ต้องเบิ้งให้ได้นะเอามาเบิ้งมาเบิ้งกันน้ำกันให้ได้พี่น้องต้องเห็นพี่น้องผมขอบคุณครับ อืม ชัดเจนขนาดนี้ต้องได้